สวัสดีครับขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวสินค้าสามรายการนะครับมีตั่งไม้ประดู่ตั่งไม้มะค่านะครับแล้วก็โซฟาไม้แดงโอ้โหวันนี้มีมาสามชนิดไม้เลยนะครับมาดูที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับตัวแรกเป็นตั่งไม้ประดู่นะครับตัวนี้หน้าไม่กว้างมากนะครับสามารถที่จะเอาไปเอ่อเป็นโต๊ะนั่งเล่นได้เลยนะครับมีกำแพงก็ไปนั่งแปะกับกำแพงนะครับผมนี่สวยๆเลยตัวนี้กว้างเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะครับแล้วก็ยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเซนติเมตรเป็นไม้ประดู่ล้วนเลยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับตั่งตัวนี้นะครับตั่งจะอยู่ความสูงอยู่ประมาณสี่สิบสองเซนติเมตรครับนั่งห้อยขาได้สบายเลยนะนั่งห้อยขาได้สบายเลยเป็นไม้แผ่นเดียวแบบนี้นะครับนั่งห้อยขาได้สบายเลยนะครับแล้วก็ตัวที่สองนะครับไม้มะค่านี่ครับตัวนี้ไม้สวยมากเนี่ยโอ้โหไม้สวยไม้ร้อยเลยนะครับตัวนี้ไม้สวยมากความกว้างอยู่ที่หกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับแล้วก็ยาวสองร้อยยี่สิบหกเซนติเมตร หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับความสูงอยู่ที่สี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับผมสูงที่สี่สิบห้าเซนติเมตรเวลานั่งอ่ะนั่งห้อยขาแบบนั่งพอดีเลยนะแล้วตัวนี้หน้าไม่กว้างมากนะครับจะเอาไว้เอ่อนั่งหน้าบ้านนั่งในบ้านนั่งข้างบ้านได้หมดเลยนะครับตัวนี้นั่งเอ่อเอาตั้งไว้แล้วก็ชิดกำแพงนะครับแล้วก็นั่งเหมาะมากนะครับ สวยมากๆเลยนี่ครับ สวยมากๆแล้วก็สีสวยนะครับสีสวยไม้ลายสวยนะครับนี่ฮะสวยไม้มะค่าจะออกเอ่อเหลืองๆส้มๆนะครับแดงๆนะครับไม้ประดู่จะแดงๆเข้มๆนะครับแดงเข้มกว่าสีเข้มกว่าไม้มะค่านะครับ สวยทั้งคู่นะครับสวยทั้งคู่ อ่าแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับโซฟาไม้แดงโซฟาไม้แดงตัวนี้เป็นไม้สองแผ่นนะเป็นไม้สองแผ่นความกว้างอยู่ที่เจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับกว้างเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรแล้วก็เอ่อยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับอ่าเป็นไม้แผ่นประมาณนี้นะครับสองแผ่นราคาอยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับไม้แดงเนี่ยจะเอ่อเป็นไม้เนื้อแข็งมากนะครับแล้วก็เป็นหลังกึ่งนะครับข้างกึ่งหลังกึ่งแบบนี้นะครับเป็นไม้เนื้อแข็งแข็งโป๊กเลยนะครับผมไม้สองแผ่นสวยๆเลยนะครับใครชอบประมาณนี้ก็ มีที่ร้านนะครับผมนี่ราคาไม่แพงแล้วก็ไม้แห้งนะครับไม้แห้งไม้สวย หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่าไม้สองแผ่นแต่ว่าตัวนี้โอ้โหดูลายไม้ดูความสวยของเขาสวยมากนะครับไม้สวยมากจะเอาเป็นหน้าชุดรับแขกก็ยังได้เลยนะครับไม่ไม่ต้องเป็นนั่งเล่นนะครับเอาเป็นไว้ตัวกลางหน้าชุดรับแขกเรามีโซฟายาวสักสองเมตรเนี่ยหรือว่ามีพื้นที่นั่งอยู่แล้วแล้วเราอยากได้โต๊ะกลางยาวๆเนี่ยตัวนี้นี่สองตัวนี้เนี่ยเลือกเลยตัวไหนก็ได้นะครับสวยทั้งคู่เลยนะครับสวยทั้งคู่เลย หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมอ่าตัวนี้จะถูกกว่านิดนึงถูกกว่าพันหนึ่งครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทประมาณนี้นะครับ